จากเหตุฝนตกเมื่อคืนนี้ โอ้ย ญาติโยมเอ้ย พระก็บ่ได้ออกบิณฑบาต ตามปกตินี่ วันศีลน้อยก็บ่เว้นเด้ บิณฑบาต แต่ว่ามื้อเช้านี่หนักอีหลี ตั้งแต่มื้อวาน จนว่ามาฮอดยามนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ เบิ่งเอาโลด สภาพเส้นทางเข้าบ้านม่วงหวานจากวัดป่า แต่ว่าก็คิดพ้อสมัยไปเลี้ยงงัวนำปู่อยู่เด้เนาะ สภาพถนนแบบนี้ก็ได้ แต่กี้มันสิเป็นทางเกียนเนาะ เวลาน้ำฝนตกนี่มันสิมาโฮมกันอยู่แบบทางแบบนี้แหละ ก็ถือว่าย้อนอดีตได้ดี เอาเบิ่งสภาพซอยกัน ทางบ้านญาติโยมเป็นจั่งใดน้อ ฝนตกแฮงคือทางพี้บ่ เว้ากัน เว้าสู่กันฟังแหน่ ถ่ายภาพมาสู่ให้เบิ่งแหน่ ว่ามันเป็นจั่งใดทางบ้านโยม พุ้นน่ะ ขี้ฟ้ายังจับคุบมาอีกเด้โยม มันบ่ทันได้เซาตกเด้ แต่ว่าอ่อนซอนอยู่ดอก เขาเจ้าได้น้ำเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เขาเจ้าได้น้ำหลายปีนี้ ฝนตกคืนเดียวนี่เห็นผลเลย ได้ยินข่าวว่าท่วมไปหลายจุดคือกัน บ้านเฮา บ้านม่วงหวานนี่